ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยค่อนข้างสนใจในความงดงามของหญิงสาวที่อยู่ตรงกลาง รอยยิ้มมันเจือจางของเธอนั้นได้แทรกซึมเข้าสู่หัวใจของชิงสุย ชิงสุยกำลังถูกจับจ้องด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย มันเป็นไปด้วยความเป็นอึดอัด และแล้วก็มีคนนำสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าเข้ามา ให้ตายเถอะหยางเล่าซานนี้เจ้านำกระดิ่งร้าวๆที่เป็นของบรรพบุรุษของเจ้ามาจริงๆหรือ ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่มีกระเป๋าอยู่ในมือไป หลังใจนี่มันระฆังโบราณที่เป็นมรดกสืบทอดของตระกูลข้า หาใช่กระดิ่งร้าวร้าวดั่งที่เจ้าว่า ชายหนุ่มตะโกนไปอย่างเล่าซานด้วยความหงุดหงิดอาจเป็นเพราะเขากังวลว่าชิงสุยอาจจะเชื่อในคำพูดของหยางเล่าซาน ซึ่งมันอาจดับความตั้งใจของเขาไป ชิงสุยยิ้มอย่างอ่อนโยนขณะที่เขามองไปยังชายหนุ่มทั้งสองคนโดยเฉพาะชายหนุ่มที่ตะโกนเรียกชื่อไปหลางใจ ชิงสุยรู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณที่เล็ดลอดออกมาจากกระเป๋าของชายหนุ่มคนนั้น มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์อย่างมาก นายท่านโปรดอย่าไปฟังคำพูดไร้สาระของชายคนนั้น สมบัติของข้าถูกส่งต่อโดยรุ่นสู่รุ่นโดยบรรพชนของข้า ท่านโปรดเอาไปดูเถิดไม่ทราบว่าสิ่งนี้พอจะใช้มันเพื่อแลกเปลี่ยนกับกระบี่ของท่านได้หรือไม่ หยางเล่าซานมองไปที่ชิงสุยด้วยสายตาที่จริงจัง ชิงสุยยิ้ม ในตอนนี้เขาต้องการที่จะดูสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าและเขาก็ค่อยกล่าวว่าตราบเท่าที่สิ่งของของเจ้าเป็นของมีค่า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าสูญเสียประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นายท่านโปรดรับไปตรวจสอบเถอะ หยางเล่าซานหยิบกระเป๋าและส่งให้ ชิงสุยยิ้มอย่างอ่อนโยนในขณะที่เขารับกระเป๋าของหยางเล่าซานมอบไว้ในมือ ชิงสุยรู้สึกว่าสิ่งของในกระเป๋านั้นเป็นระฆังที่สามารถส่งเสียงกึกก้องได้ ชิงสุยค่อยๆเปิดกระเป๋าและแล้วระฆังสีม่วงที่แสนประณีตก็ปรากฏขึ้นบนมือ มันมีขนาดที่พอเหมาะและสามารถถือได้ด้วยมือเดียวสิ่งของชิ้นนี้ให้ความรู้สึกกึกก้องและลึกซึ้ง มันมีรูเล็กๆสองข้างขนาดเท่าเม็ดถั่ว มีลูกบอลกลมอยู่ภายในเปล่งประกายแสงสีม่วงให้ความรู้สึกดั่งปีศาจ กลิ่นไอที่ซับซ้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใน มันสามารถสั่นสะเทือนจิตใจได้โดยไม่ต้องสั่นระฆังเลย ชิงสุยรู้สึกปลื้มปิติอย่างยิ่ง เขาเคยต้องการสิ่งของชิ้นนี้เพราะว่ามันคือระฆังสถานจิตสิ่งของที่เขารู้สึกคุ้นเคยระฆังสถานจิตการนใช้ระฆังสถานจิตคือการขับไล่สัตว์อสูร เพียงแค่สั่นระฆังมันก็สามารถปัดเป่าจิตวิญญาณที่อยู่ภายในร่างกายของสัตว์อสูรกระจัดกระจายออกไปได้ทันทีนายท่านมันเป็นอย่างไรบ้างชิงสุยรับรู้ได้ถึงดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังของหยางเล่าซาน เขาพูดด้วยความสั่นเครือตลอดเสียงมันบ่งบอกได้เลยว่าชายหนุ่มคนนี้ลงในศาสตราวุธชิ้นนี้อย่างแน่นอนเขายอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้เมื่อมองดูชายหนุ่มที่ซื่อตรงอายุประมาณ30 ปีเขาดูเหมือนคนที่แข็งแกร่งแต่ฉันน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ฝึกฝนวรยุทธ์ใดๆเลยจากการแต่งตัวดูเหมือนเขาจะเป็นเพียงนายพรานเท่านั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งของชิ้นนี้ใช้ทำสิ่งใดและมีคุณค่าประมาณเท่าใด ชิงสุยยิ้มและกล่าวถามเมื่อชายหนุ่มหยางเล่าซานได้ยินคำพูดของชิงสุยเขาส่ายหน้าด้วยความงุนงงความผิดหวังกำลังเติมเต็มเข้าสู่หัวใจ เขาเริ่มคิดว่าสิ่งของที่ไม่มีใครรู้วิธีใช้ชิ้นนี้คงจะไม่มีผู้ใดยอมแลกเปลี่ยนด้วยเงินตรามากมายถึงขนาด5 ล้านเหรียญเงินเจ้าอย่าได้กังวลข้าชอบระฆังเล็กๆชิ้นนี้ และข้าก็เคยกล่าวไว้แล้วว่าถ้าจะไม่ยอมให้เจ้าเสียประโยชน์แม้แต่น้อยในชีวิตนี้เจ้าเคยคิดหวังว่าเจ้าจะสามารถทะลวงผ่านขั้นเทวเซียนเทียนหรือไม่คำพูดของชิงสุยสร้างความตกตะลึงให้กับหยางเล่าซาน แม้แต่หญิงสาวที่อยู่ในร้านเองก็ยังตกตะลึง ข้าไม่รู้แม้แต่วรยุทธ์ผมคงมิอาจฝึกฝนกลยุทธ์ต่างๆได้อย่างแน่นอนในชีวิตนี้ อย่างมากที่สุดในชีวิตนี้ข้าเคยหวังว่าข้าจะบรรลุระดับปานนักรบขั้นที่6แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความหวังนับประสาอะไรกับระดับเทวเซียนเทียน มันคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้นชิงสุยจึงหยิบกล่องใส่ยาเม็ดทลายอำนาจสวรรค์ออกมา และปิดผนึกมันเอาไว้ในขวดแก้วเขารู้ดีว่ายาเม็ดนี้เปรียบดั่งยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์หากอยู่ในมือมนุษย์ธรรมดาแต่มันเป็นพิษภัยถ้าหากอยู่ในมือของผู้ฝึกตนที่เก่งกาจ ยาเม็ดนี้จะช่วยให้เจ้าบรรลุถึงขั้นสุดยอดของระดับปราณบัญชาสวรรค์ขั้นที่10และมันจะสามารถทำให้เจ้าพร้อมต่อสู้ในทันทีอย่างไรก็ตาม มันจะทำลายโอกาสในการที่เจ้าจะสามารถเข้าถึงระดับขั้นพลังปราณเทวเซียนเทียนดังนั้นเจ้าควรพิจารณาให้รอบคอบถ้าหากเจ้าเลือกที่จะใช้มันก็จงรับมันไปแต่เจ้าจะต้องรู้เอาไว้ว่ามันเป็นตัวปิดกั้นอนาคตของเจ้า สำหรับศาสตราวุธเจ้าสามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการไปได้เลย ชิงสุยยิ้มและกล่าวขณะที่เขามองไปทางหยางเล่าซาน นี่มันเรื่องจริงหรือ มันช่างน่าอัศจรรย์มากข้าเคยได้ยินชื่อยาเม็ดนี้มาก่อนมันเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงอย่างมากแม้ว่าข้าจะขายทุกสิ่งทุกอย่างในตระกูลของข้าข้างก็คงไม่อาจซื้อมันได้ อย่างเล่าซานเจ้าช่างเป็นคนที่โชคดีเสียนี้จริงๆถ้าไม่คิดเลยว่ากระดิ่งร้าวๆนั้นมันจะชายหนุ่มที่ชื่อป่ายหลังใจจ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้างในอนาคตข้าขอติดตามพี่ชายหยาง หยางเล่าซานยืนราวกับคนไร้ความรู้สึกอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะยิ้มให้กับชิงสุยและเอื้อมมือไปหยิบขวดแก้วที่มีบรรจุยาเม็ดทลายอำนาจสวรรค์และเปิดขวดพร้อมกับเทมันเข้าปากชิงสุยรู้สึกคาดไม่ถึง ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้เหลือบมองเลยว่ายาเม็ดทลายอำนาจสวรรค์มันมีลักษณะอย่างไรมันเป็นเพราะหยางเล่าซานใจร้อนหรือว่าเชื่อใจในตัวเขากันแน่ไม่เกิน3ลมหายใจหลังจากที่หลางเล่าซานกินยาเม็ดทลายอำนาจสวรรค์ แสงสีทองที่เปล่งประกายก็พุ่งกระจายออกมาจากร่างกายเขามันเป็นภาพที่หาดูได้ยากเอมิงพียงชั่วอึดใจกลิ่นอายที่แข็งแกร่งกระจายออกมาจากร่างกายของหยางเล่าซานชิงสุยยิ้มขณะชายตามองค์ดูเขาเขารู้สึกได้ว่ายาเม็ดทลายอำนาจสวรรค์ได้ยกระดับการบ่มเพาะของเขาขึ้นไปสู่ระดับที่สอง ของขั้นปราณบัญชาสวรรค์มันทำให้ชิงสุยมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงจากยาเม็ดชนิดนี้ในเวลาเดียวกันยาเม็ดนี้ก็ได้บังคับให้เส้นลมปราณและจุดตันเถียนเปิดออกไปรับพลังและแน่นอน กระบวนการเหล่านี้ย่อมต้องสร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับผู้ที่ใช้มัน แต่ถ้าสามารถแลกมาซึ่งความแข็งแกร่ง ความเจ็บปวดเหล่านี้ย่อมน้อยกว่าเป็นพันเท่า หยางเล่าซานรับรู้ได้ถึงพลังอำนาจอันมหาศาลในร่างกาย เขารู้สึกปลื้มปิติยินดีจนมิอาจอธิบายความรู้สึกต่างๆของเขาออกมาได้ เขาคุกเข่าลงในทันทีและกล่าวคำขอบคุณชิงสุย แต่ชิงสุยก็ได้ใช้มือข้างหนึ่งของเขาหยุดการกระทำของหยางเล่าซานเอาไว้ เอาละ เลือกกระบี่ของเจ้าแล้วรีบไปซะทุกคนกำลังจ้องมองเจ้าอยู่ ชิงสุยยิ้มและกล่าวคำพูดหยางเล่าซานยิ้มพร้อมทั้งลูบศีรษะจากนั้นเขาก็เดินไปหยิบกระบี่ที่วางอยู่บนชั้นวางและรีบจากไป เมื่อทุกคนเห็นว่าหยางเล่าซานได้รับผลตอบแทนที่เกินความคาดหมายจากการแลกเปลี่ยนเพียงแค่กระดิ่งร้าวๆทั้งฝูงชนก็รีบกระจายตัวไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นและมองไปที่การกระทำที่กระตือรือร้นเหล่านั้น ชิงสุยมองดูหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนถือกระบี่ ดวงตาอันงดงามที่กำลังเปล่งประกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยความสนใจ ศาสตราวุธชิ้นนี้สามารถแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งของได้อย่างนั้นหรือหญิงสาวค่อยๆกล่าวออกมากระบี่เล่มนี้ย่อมดีกว่าของทั่วไปชิงสุยหัวเราะเบาๆหญิงสาวมองดูศาสตราวุธที่อยู่ในมือจากนั้นก็มองไปที่ชิงสุย ข้ายังไม่อาจซื้อมันได้ในตอนนี้แต่ถ้าหากข้ามีเงินเพียงพอเมื่อไหร่ข้าจะซื้อมันแท้จริงแล้วเจ้าสามารถนำสิ่งของที่น่าสนใจมาแลกเปลี่ยนกับข้าเพื่อรับกระบี่เล่มนี้ไปได้มันอาจจะเป็นหินอัญมณีแร่ ใบส่วนผสมยาหรือตราบเท่าที่ข้าสนใจอะไรก็ได้ชิงสุยกล่าวพร้อมกับเผยรอยยิ้มใบส่วนผสม ข้ามีอยู่หนึ่งใบแต่ข้าเคยนำมันไปให้นักปรุงยาหลากหลายคนดูแต่พวกเขาต่างบอกว่ามันไร้ประโยชน์ดังนั้นไว้วันหน้าข้าจะเอามาให้เจ้าดู หลังจากกล่าวจบหญิงสาวก็เริ่มเผยเรียวแขนที่ขาวราวกับหิมะพร้อมทั้งเอากำไรออกมาเพียงวาบเดียวที่สะบัดมือชิงสุยสามารถรับรู้ได้ทันทีว่ามันมีหินสีดำที่แสนมีค่าอยู่ในนั้น มันดีกว่าชิ้นที่แม่ของชางไห่หมิงเยี่ยมอบให้กับห่าวหยุนลิ่วลี่ซึ่งมันอาจจะเป็นหินระดับ3หญิงสาวคนนั้นส่งมาให้กับชิงสุยลองดูนี่สิแล้วบอกข้าด้วยว่าข้าจะต้องเตรียมอะไรอีกข้าต้องการกระบี่เล่มนี้ ชิงสุยยิ้มอย่างข่มขืนพร้อมกับส่ายหน้าและมองไปที่หญิงสาวคนนั้นสุภาพบุรุษย่อมไม่ฉกฉวยของรักของผู้อื่นเพียงแค่เจ้านำใบส่วนผสมยามาให้ข้าในภายหลังตอนนี้กระบี่เล่มนี้ก็จะเป็นของเจ้า ชิงสุยรู้สึกดีอย่างมากที่เห็นผู้หญิงคนนี้ชื่นชอบกระบี่เล่มนี้มากจนถึงขั้นยอมแลกเปลี่ยนกับของสำคัญความประทับใจที่ชิงสุยมีต่อหญิงสาวทรงปัญญายิ่งเพิ่มขึ้น เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะหนีไปพร้อมกับดาบของเจ้าอย่างนั้นหรือหญิงสาวไม่คาดคิดว่าชิงสุยจะแสดงกิริยาง่ายๆตลอดเวลาศาสตราวุธที่มีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าเองก็หวังว่าหลังจากที่เจ้าได้ครอบครองมันเจ้าจะหนีจากข้าเพราะถ้าหากข้าเจอเจ้าในครั้งหน้าข้าจะได้จับเจ้ามาเป็นแทนเงินชิงสุยมองไปที่ระฆังสถานจิตและกล่าวอย่างมีความสุข แล้วข้าจะนำมันมาให้เจ้าในภายหลัง หลังจากกล่าวจบหญิงสาวคนนั้นก็จากไปพร้อมกับกระบี่มรกตเขาไม่ได้ตำหนิคำพูดใดที่ชิงสุยกล่าว หญิงสาวสองคนที่มาจากนิกายสรานรมก็เดินตามหลังเธอแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยยังคงจดจ่ออยู่กับระฆังสถานจิตผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่คือการสั่นสะเทือนจิตใจจนทำให้พวกสัตว์อสูรเหล่านั้นถึงกับสามารถแว้งกัดและโจมตีเจ้าของตัวเองได้ ชิงสุยโหยหาสิ่งของชิ้นนี้มาตั้งแต่เขาได้รับวิหกเพลิงแม้ว่าเขาจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อมีวิหกเพลิงแต่เขาก็รู้ดีว่ายังมีสัตว์อสูรตนอื่นที่แข็งแกร่งกว่าวิหกเพลิงของเขา และถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเขาก็คงไม่อาจหลบเลี่ยงได้ดังนั้นการมีระฆังสถานจิตจึงถือว่าเป็นเครื่องป้องกันที่ดีชนิดหนึ่ง ชิงสุยรู้สึกถึงพลังที่อยู่ในระฆังสถานจิตมันช่างเหมือนกับดอกไม้แห่งชีวิตเขาจึงหยิบระฆังสถานจิตออกมาแล้วค่อยๆโคจรพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลถ่ายเทเข้าสู่มัน ข้าจะสามารถปรับแต่งมันได้หรือไม่นะชิงสุยสังเกตเห็นว่าพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ระฆังสถานจิตชิงสุยค่อนข้างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากเขาสามารถผสมผสานระหว่างพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลกับระฆังสถานจิตได้มันจะต้องกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งในอนาคตอย่างแน่นอนชิงสุยเองก็ยังคงโคจรพลังปราณต่อไปหลังจากนั้น15 นาที ชิงสุยก็เริ่มตระหนักได้ว่ามันไม่อาจซึมซับพลังปราณได้อีกต่อไปนั่นก็หมายถึงว่าระฆังชิ้นนี้ได้ถูกเติมเต็มจนสมบูรณ์แล้วชิงสุยจึงเริ่มอยากรู้ผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากที่ใช้ระฆังสถานจิตชิ้นนี้ ชิงสุยเริ่มทำการสั่นระฆังสถานจิตเพียงเล็กน้อยน้อยเสียงที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณคล้ายคลึงกับภาพพายุเข็มหมุดนับล้านเล่มสามารถบดขยี้สมองของผู้คนทั่วไปได้ในชั่วพริบตามันไม่เหมือนกับเสียงของระฆังในตอนแรก หรือมันอาจเกิดจากพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลที่เขาถ่ายเทลงไป ขอบคุณสวรรค์ที่ช่วยให้ไม่มีใครอยู่ภายในร้านช่างตีเหล็กอย่างนี้เพราะขนาดเสียงที่เล็ดลอดออกไปนั้นทันทีที่มันออกสู่ถนนผู้คนบนถนนเกิดความวุ่นวายพร้อมกับเสียงกรีดร้องมากมายในทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ